โอ้ ไม่น้อยแล้วนะ ไม่น้อยโอ้ยนั่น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  โอ้ เป็นไงปูน้อย ปูปักเบ็ดลูกเหยื่อ
เหยื่อปักเบ็ด
ลูกเหยื่อปักเบ็ด โอ้เต็มเลยเตรียมตัวแล้วไปล่วงหน้าแล้วไปกดเดินตามไป ทีมงานปักเบ็ดครับไปล่วงหน้าไปแล้วเดินตามไป
ไปดูรอบเควครับมาลุงไม่สิตะวันออกนู้น
ครับอยู่คนละฝั่งครับอยู่คนละฝั่ง พี่เข้ามารอละก็แบ่งลูกเหยื่อกันโอ้นคนละฝั่ง วันนี้ลงชลประทานแล้ว อย่าปูอย่าปู อย่าปูครับอย่าปู โดนแล้วพี่โค้ดโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ คู่เดียวคู่เดียว โอ้ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ เอาละหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วครับหนึ่ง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  โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใช้เวลาไม่นาน สุดยอดสุดยอด หนึ่งตัวละ ตำน้ำพริกนัวอยู่ขนาดนี้ ครับทีมงานยามเบ็ดกลางคืน ครับยามเบ็ด
อย่างเบ็ดยังไม่หาย
ดูว่าจะหมานไหมอ้าวเบ็ดหายหรือเปล่า
จะปักดู
อยู่ยังอยู่อยู่นะยังอยู่อยู่ อยู่นะ
ปูปู
อยู่นะ
ปูปู
ฮะ
ปู
แค่นี้
เร่
ไม่คือจะไปไกลอันนี้
โอ้ย ปู เดี๋ยวปามกระโดดนี่เดี๋ยว
โดนแล้ว กด โดนแล้ว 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 อ้าวโดน
น้อย
อ้าวชนหน่อย
น้อยโพด
โอ
โอ้้ยทำดีเลย โอ้ดู
ตำป่นตำป่นตำป่นไปชนหน่อย โอ
โอ้ โห้
โอ้ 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 กด พันยาหรือเปล่านะ
ปัญญาดอก
ไม่พันเนาะ
พันอก
ไม่พันไม่พันโอ้
คือมัน
โอ้
กำลังดิ้นอยู่เป็นขนอน
กำลังดินเลย กระดานดินเลย
เดี๋ยวขนอน
กำลังดินเลย โอ้ เอา โอ้โหมาแล้ว ตัวสามตัวสาม
มาแล้ว
ประมาณ
4 ขีด 3 ขีด 3 ขีด
3 ขีด 4 ขีดเอา โอ้ไม่ใช่น้อยแล้ว โอ้โห
นี่ถุง
โอ้โหสุดยอดนาง
ขั้นแรกมัน
นั่งขาเวลารอยามเม็ด <laughs> โอ้ น่าจะโดนนะคันนี้ โอ้ โห น่าจะโดนนะคันนี้รุ่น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  โอ้โห โอ้โห โอ้ชนหน่อย รีบสาดเลย เอาตัวสีเก้า ยามเบ็ด โอ้ เย็นจ่อยเลยวันนี้อากาศ เดินทางต่อครับ โอ้ทางลงก็ยากหน่อย ลุกครับ <laughs> กระดงกระเดงกระดงกระเดงเข้าปากเข้าโคก เอาละ ฝนตกกันลื่นหัวทิ่มบ่อเลย <laughs> กระดงกระเดงกระดงกระเดงกระดงกระเดงโอ้บรรยากาศภาคเช้า สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย <coughs> ตะวันก็เริ่มจะขึ้นแล้ว โอ้ยามเบ็ด ตอนเช้ามันหมานเด้อ
ด้วย กระโดดลุด
กระโดดลุด <laughs> โอ้ยคันแรกคันแรกคันแรกเสียดายเสียดายเสียดาย นกเป็ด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 ไปแล้ว โอ้แตกไปจากซ่าแล้ว โอ้ รุ่นใหญ่เลย เอ้ย ไปเลยเลย ประมาณ โอ้
โล
โอ้ย
วันประมาณ ขาดโลขาดน้อยอยู่
เนาะ เอ๊ะ กำไม่ขุมแล้วมือ <laughs> กำมือไม่ขุมเลยโอ้
ข้าง ขั้นรุดเนี่ยด้วย
ใหญ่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  โอ้
มา
ไหนตอนไหนบด โอ้ จมมวนมวนเลย ไหน
ตัว
เห็นตัวไหม
เห็นตัวแล้ว
เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว
ประมาณ 4 ขีด
ประมาณ 4 ขีด โอ้ พันยาเป็นปุ่มเลยเนาะ โอ้ โอ้ ไม่น้อยแล้วนะ ไม่น้อย โอ้ย นั่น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 โอ้ มาแล้ว ภาคเช้าตัวสองแล้วเนาะ
ตัวสอง
ตัวสองแล้ว เออ ตะวันขึ้นแล้ว โอ้ วันนี้ช่วงเช้าสองโต้ ตรวจเช็คกำลังพล ยังอยู่ครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ ครบ ไม่มีสูญหายบาดเจ็บล้มตาย ครบ 20 คัน โอ้ เก็บกำลังพลกลับบ้าน
ไม่หมาน
เตรียมอุปกรณ์กลับ สักครู่ เดินทางกลับที่ตั้งครับ โอ้ มานิดหน่อย โอ้ ถามว่ากันอยู่ได้แล้ว ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง เดินทางตามกลับบ้านละ โอ้ มานิดหน่อย <laughs> โอ้ เดี๋ยวก็เจอคลิปหน้าครับ